คุณรู้สึกไหมว่าทุกวันนี้เราต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนขึ้น อบอ้าวมากขึ้นในทุกๆแห่ง ไม่เว้นแม้แต่ภายในบ้านเรือน อาคาร หรือในสถานที่ต่างๆ แม้ว่าเราจะแก้ปัญหาด้วยการใช้เครื่องปรับอากาศ แต่ด้วยมวลอากาศร้อนที่สะสมอยู่ภายในบ้าน และอาคารต่างๆ ส่งผลให้เครื่องปรับอากาศต้องทำงานหนักขึ้น สิ้นเปลืองพลังงาน สูญเสียค่าใช้จ่าย ปัญหาอากาศที่ร้อนขึ้นนี้ เกิดจากสภาพชั้นบรรยากาศที่ถูกทำลายด้วยฝีมือมนุษย์ทำให้ความร้อนจากดวงอาทิตย์ สามารถส่องผ่านมากระทบพื้นผิวโลกได้โดยตรง และยังส่องมากระทบกับหลังคาของอาคาร บ้านเรือน โดยไม่มีวัสดุป้องกันความร้อนทำให้เรารู้สึกร้อน ไม่เกิดความสบาย เมื่ออยู่ในตัวบ้าน แม้ว่าจะมีหลังคาปกคลุมอยู่ก็ตาม ในปัจจุบันฉนวนกันความร้อนใต้หลังคาทำมาจากวัสดุหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น PE โฟม PU โฟม ใยแก้ว เยื่อกระดาษ เพื่อกันความร้อนเข้าสู่ตัวอาคารบ้านเรือน แต่คุณแน่ใจแล้วหรือว่า ฉนวนเหล่านี้จะมีคุณภาพ สามารถกันความร้อนได้จริงหรือ บริษัท Aeroflex จำกัด ผู้สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ฉนวนยางกันความร้อนของระบบปรับอากาศ ภายใต้แบรนด์ Aeroflex ได้มองเห็นปัญหาความร้อนภายในตัวบ้านและอาคารต่างๆ จึงได้คิดค้นนวัตกรรมใหม่ของฉนวนกันความร้อนใต้หลังคา โดยผลิตจากยางสังเคราะห์รายแรกและรายเดียวของโลก ภายใต้ชื่อ Aero Roof ซึ่งเป็นมิติใหม่ของฉนวนกันความร้อน เคลือบด้วยอลูมิเนียมฟอยล์ติดตั้งใต้หลังคาที่มีความคงทน ปลอดภัยและไม่เป็นฝุ่นผง ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ติดตั้งง่าย สะดวก ด้วยคุณสมบัติพิเศษของฉนวนยางกันความร้อนของ Aero Roof ที่มีน้ำหนักเบา ผลิตจากเนื้อยางสังเคราะห์เซลล์ปิด ชนิดพิเศษ ผนังเซลล์กั้นอิสระไม่ทะลุถึงกันจำนวนมาก ภายในเซลล์บรรจุด้วยอากาศแห้งทำให้ Aero Roof มีคุณสมบัติที่เหนือกว่าฉนวนกันความร้อนแบบอื่นๆ ดังนี้ มีค่าการดูดซึมน้ำต่ำ น้ำไม่สามารถซึมผ่านได้ แม้หลังคารั่ว ฉนวนกันความร้อนก็ไม่เสื่อมสภาพ และยังช่วยป้องกันน้ำซึมผ่านใต้หลังคาเข้าสู่ตัวบ้าน มีค่าสัมประสิทธิ์การนำความร้อนต่ำ และคงที่ตลอดอายุการใช้งาน มีความคงทนต่อโอโซน รังสีอุลตราไวโอเลตและสภาวะอากาศต่างๆ ได้เป็นอย่างดี มีความยืดหยุ่นสูง สามารถโค้งงอไปตามหลังคา ติดตั้งสะดวก รวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นบ้านเก่า บ้านใหม่ หรืออาคารต่างๆ ก็สามารถติดตั้งฉนวนกันความร้อนใต้หลังคา Aero Roof ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉนวนหลังคา Aero Roof เป็นยางสังเคราะห์ที่มีโครงสร้างแข็งแรง ไม่แห้งแตก เป็นฝุ่นผงฟุ้งกระจาย เป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้อยู่อาศัย รวมถึงไม่ก่อให้เกิดเชื้อราที่จะส่งผลให้เกิดโรคร้ายแรงได้ เนื้อยางชนิดพิเศษของ Aero Roof ผสมสารกันไฟ และเป็นวัสดุประเภท Thermosetting ทำให้ไม่ลามไฟ ไม่หลอมเหลว เมื่อถูกความร้อนหรือเปลวไฟตามมาตรฐานสากล ไม่เป็นเชื้อเพลิง ปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สิน การเคลือบอลูมิเนียมฟอยล์จะช่วยเพิ่มความสว่างในอาคาร ช่วยลดค่าใช้จ่าย ประหยัดพลังงานจากการใช้ไฟฟ้าในอาคาร ฉนวนกันความร้อน Aero Roof ปลอดภัย เนื่องจากผลิตจากวัสดุยางสังเคราะห์ มีโครงสร้างแข็งแรง แตกต่างจากฉนวนกันความร้อนชนิดอื่นๆ เช่น PE foam PU foam ซึ่งผลิตจากเทอร์โมพลาสติก เมื่อใช้งานสักระยะจะแห้งกรอบ แตก หรือฉนวนประเภทเส้นใยจะเกิดปัญหาฝุ่นผง ฟุ้งกระจาย ระคายเคือง อันตรายต่อสุขภาพ ฉนวนหลังคาบางประเภท เมื่อเกิดเพลิงไหม้ จะเกิดควันพิษไซยาไนด์เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ด้วยนวัตกรรมใหม่ทำให้ฉนวน Aero Roof มีน้ำหนักเบา เหมาะกับงานอาคารทุกประเภท เช่น คอนโดมิเนียม โรงแรม โรงพยาบาล ศูนย์การค้า สนามบิน และอาคารต่างๆ รวมทั้งงานบ้านที่อยู่อาศัยทั้งเก่าและใหม่ สามารถปูบนฝ้าได้เลย โดยไม่ต้องเสียเวลาในการรื้อหลังคาใหม่ ติดตั้งได้เองอย่างสะดวกรวดเร็วและง่ายดาย ด้วยคุณภาพมาตรฐานระดับโลกของฉนวนกันความร้อน Aero Roof จากบริษัท Aeroflex จำกัด ทำให้เราได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าชั้นนำ ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมระดับโลก สู่การมอบความเย็นสบายให้กับบ้าน ที่อยู่อาศัย อาคารสถานที่ต่างๆ ทั้งหมดนี้คือการเติมเต็มความสุข ควบคู่ไปกับการมอบสุขภาพที่ดี ให้กับทุกชีวิตในบ้าน และอาคารต่างๆ ด้วย Aero Roof นวัตกรรมฉนวนกันความร้อนที่ให้คุณสุขและเย็นสบายได้มากกว่าใคร Aero Roof เย็นสบาย เย็นใจ ปลอดภัยต่อสุขภาพ